สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขสุคนเนาะคือว่าตอนนี้เฮาก็มาฮอดตลาดแลงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสะบุญมื้อนี้ก็ ช่องใหม่บ่มีคลิปเนาะก็เลยสิมา เอออัดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งสิพาเลาะตลาดแลงมื้อนี้มาฮอดแล้วมาแต่เว็นมื้อนี้คือทางลูกชาย ว่าล่ะ โดยสบายดีเดี๋ยวสิเข้าไปเลาะตลาดแลงว่าพี่น้องเอ้ยว่าสิซื้อหยังมื้อกินเนาะ พุ่นแหละ สิข้ามทางไปก่อนบัดนี้ กลับมาจากไอ้ ทางอันพุ่นแหละ เดี๋ยวสิข้ามทางไปก่อนบัดนี้ พุ่นน่ะรถใหญ่พี่น้อง สะบุญสิข้ามฝั่งไปพุ่นฝั่งตลาดอยู่ทางนั้น ไปเบิ่งนำกันนี่รถใหญ่เพิ่นแล่น อ่าเดี๋ยวสิพาเลาะตลาดแลงก่อน นะกำลังว่าสิข้ามเพราะว่าลูกให้จอดรถอยู่ฝั่งนี้บ่ได้เอาเข้าไป เดี๋ยวสิเข้าไปหาซื้อแนวกินแนวอยู่ รอให้รถบ่มีก่อนจั่งสิข้ามทาง เอาไว้นะ มาข้ามไปนำกันเด้อบัดนี้ข้ามไปบนทางก่อน มาเลาะตลาดแลงก่อนจักสิซื้ออิหยังมื้อกิน พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดแลงดอกอาจสิบ่ได้ซื้อแนวกิน เอาเลาะก่อนมานี่ อือฮึ เพิ่นสิเลาะไปเรื่อยๆนะเพิ่นสิบ่อาจสิบ่ได้ซื้อหยัง อือ สิได้ซื้อหยังเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางโชคชัยเนาะเซาไข้ใหม่ อยากกินกุ้งเด้ว่าซั่นปกติโชคชัยสิบ่มักกินกุ้งพี่น้องเอ้ย เฮาปิ้งให้ก็บ่กินบัดเพิ่นเซาไข้มาแล้วอยากว่าซั่นก็เลยสิมา เลาะซื้อเบิ่งกุ้ง บ่รู้ว่า กิโลหนึ่งสิเท่าใด พู้นล่ะเนาะ เข้าไปเบิ่งนำกันเด้อ อาหารธรรมชาติ ออกมาแต่ข้างนอกก็เลยแวะเบิ่ง พาพี่พาน้องอัปเดตเบิ่งในตลาดเซโน ไปเรื่อยๆเบิ่งนำกันเด้อโห พี่น้อง ซี้นหมู แต่เพิ่นบ่ซื้อเมื่อวานนี้ซื้อแล้ว เลาะไปเรื่อยๆสิไปซื้อกุ้งให้ลูกชายกิน อื้อหมากเผ็ดอิหยังงามแท้กองเท่าใดหมากเผ็ดงามแท้ สิบพันบ่
โดย
โอ้เอาให้เนี่ยกองหนึ่ง
เจ้า
เอากองนี่ ซื้อหมากเผ็ดไปพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดตลาดเซโนเด้อใหม่ๆงามๆเด้อ
<laughs> ตลาดแลงเนาะ
เจ้าตลาดแลง
โดย ใส่น้อเงินบัดนี้ หาหาเงินก่อน ซื้อมะเขือดิบมาไว้
อันนี้เอื้อย
โอ้โดยโดยโดย
อันนี้นี่
โอ้โดยสบายดี
ขาย
เอามาแต่บ้านใดเจ้า
บ้านจัดสรร
จัดสรรอยู่ทางใด ฮะบ้านใด
<laughs> บ่ถ่าย
เอ้า
บ่มาให้ถ่าย บ่ให้ถ่าย
เอ้าคือว่าบ่ให้ถ่ายว่าสิถ่ายเพิ่นพี่น้องเพิ่น ไอ้มาขอเงินเนาะว่าสิเอาเงินให้เพิ่นถามบ้านเพิ่นเพิ่นปบแล้วโห <laughs> ก็เลยว่าสิถามเพิ่นว่าอยู่บ้านใดเนาะ
สาวพันเด้อตอนนี้สาวพันเด้อ
โดย โดย
ขอบใจขอบใจ
อ่ะขอบใจคือกัน ฮะ บ่บ่ได้ลง TikTok แล้วลง YouTube พู้นแหล้ว
เพชรเด้อ
<laughs> โดย
อย่าลืมทงกับเพชรเด้อ
ฮะลืมแล้วเด้อแม่ค้าโอ้ยขอบใจเด้อ
เมาแต่ดีใจ
โดยซื้อเพชรซอยเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นบ่จ่ายเงินแล้วบ่เอา <laughs> เอ้ยนะ
ปล่อยลงติ๊กต็อก
โดยบ่ลง TikTok หรอกสิลง YouTube <laughs> โดยเนาะเดี๋ยวเลาะมาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ใช่เนาะบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย อ่ะไปก่อนก็ได้ อ๋อสิพาเลาะไปพี่น้องอ่ะสิบ่ได้เลาะไปทางนั้นแล้วบัดนี้ อุ้ยกุ้งคือบ่งามแท้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาเดี๋ยวเราสิเลาะไปทางใหม่ อ่ะ ไปละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอ่ะสบุญสิบ่เลาะไปทางนั้นเพิ่นเปิดเพลง อ่าเพิ่นเปิดเพลงเนาะทางน่ะ อ่ะสบุญสิมาทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม แซ่บบ่ โอ้กินข้าว อิหยังจะนั่งขอเงินบ่ แซ่บบ่กินข้าวนะ แซ่บโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดก็คือสิรู้จักเพิ่นอยู่เด้นี่คนที่ตลาดเซโนอันสิให้เพิ่นก่อนนะ โดยโดยอ่ะให้เพิ่นกินข้าวเนาะเพิ่นก็ขอเงินไปตามธรรมชาติของเพิ่นนี่แหละ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้เราสิมาทางนี้เบิดได้บ่ปลาเผานี่ ยังอยู่บ่ โอ้อะ
ตัวใหญ่
ตัวเท่าใดอันนี้
เอาเก้าสิบก็ได้ขายเก้าสิบห้า
ว้าแม่นบ่ สิซื้อปลาเผาเมื่อกินก่อนมื้อนี้สุดอันนั้นยังอยู่บ่
ยัง
โอ้เอาเอาตัวหนึ่งมากินก่อนพี่น้องเอ้ย อาหารเพิ่นนี่ มาซื้อปลาเผามากินก่อน
ตัวใหญ่ขาย ตัวละแสน
บ่ <laughs> ก็เลยขายเก้าสิบให้
แม่
โดยโดยอ่ะขอบใจมาซื้อน้ำเพิ่นเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิบ่ได้มาก็มัน มาค่ำ มาบ่ทันแม่ค้าเพิ่นเบิดก่อน
ดีแสนกับหาพันเลย
โอ้ คือหลายแท้อีหละหันหน้ามาได้แม่หันหน้ามาเจ้ามาแต่ทางใด
ยังได้เงินบ่กินหนามา
เจ้าบ่ปิ้นหน้ามาข้อยก็บ่ให้เงินไดเจ้ามาแต่บ้านใดไม่อยู่ไสไสพ่อแม่เจ้าหันหน้ามาแต่แม่ข้อยบ่ให้เด้อคันเจ้าบ่หันหน้ามาโอ้บ่ยังเจ้าคือพากันมาในนี้คือบ่อยู่เรือนอยู่ซานเมื่อว่าเมื่ออยู่นำข้อยหึข้อยสิบ่ให้เจ้าไปหาเลาะขอแบบนี้ข้อยสิเอาให้เจ้ากินข้าวหลายๆหันหน้ามาบักล่ะผู้สร้างเป็นแท้จักได้เงินว่าซั่นขอเงินมาข้อยสิเอาให้นบมือเอาใบหยังอะน่ะฮะข้อยสิข้อยสินำเมือเรือนเจ้าอยู่ไสเรือนเจ้าอะอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปอ่ะขอเด็กหน่อยขอนี่พี่น้องเอ้ยเอายืนอยู่เจ้าน่ะซื้อหยังของเจ้าน่ะฮะฮะเอาเอาปบแล้วบัดนี้หันหน้ามาบักล่ะหันหน้ามาโอ้ยเนาะคนอายอ่ะไปไปซะบ่เป็นหยังอายก็ไปซะโอ้ยได้พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านใดเมืองใดก็ยังมีอยู่ขอทานเงินคำเนาะจักบ้านเมืองใดเพิ่นก็อายจักจั่งใดบุเบิ่งสิจ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้
มีใครอยากได้แล้วก็สั่ง
อืมๆแบบคือร้านเพิ่นนี่แบบเฮ็ดขนมเฮ็ดพวกข้าวผัดข้าวหยังเนาะถ้าว่ามีเวียกมีงานอยากจัดโรงถอกโรงทานซี้นะเนาะสั่งเพิ่นได้พี่น้องจักชุดหนึ่งเท่าใดบ่สมมุติกล่องหนึ่งแบบนี้นะ
พัดแซนด์วิช อิงตามกล่องหนึ่งสิบพันคือแบบนี้ก็สิบสาวนะเอาสาวบุญบ่
โอ้โอ้อันนี้ขนมน่ะกล่องละสิบ
แซนด์วิชแมน
โอ้
ข้าวผัดก็สิบ
โอ้ข้าวผัดก็สิบอ๋อถ้าว่า
สุดท้ายเราสั่งข้าวผัดสั่งอันนี้
อืมๆสมมุติว่าเราอยากแจกโรงทานแบบนี้เนาะมาสั่งคือสั่งนำเจ้านี่ได้
แม่นได้ได้ครบ้
โอ โอ้ๆๆถือว่าสมมุติว่าเราสั่งมื้อนี้สมมุติว่างานคือมื้ออื่นนี่เราสั่งแบบใด
แม่นคือแบบคือว่าจะสิเอามือมืออื่นเนาะจะต้องสั่งสองสามมื้อเผื่อเอาเกียมมื้อนี้เขาก็เกียมเลย
โอ้ โอ้แม่นๆเพื่อกะเกียมโดยๆ
สั่งสองสามมื้อสองมื้อก็ได้สามมื้อก็ได้
อ๋อโอ้ๆๆโดยๆๆๆ
คือมื้อนี้เขาต้องเกียมเขาจะสิเอามื้ออื่นเขาเฮ็ดใหม่ๆเขาเฮ็ดแต่ตอนเช้าเลย
โดยอะจ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องไปซื้อปลาเผานำเพิ่นบัดนี้
บ่แม่นสั่งหลายบ่ได้นอนเลย
โอ้ <chuckles>
บ่เตียงนะมักสั่งนำ
เออแม่นๆเพิ่นแนะนำข้อยอยู่
บ่เตียงกับสาวบุญบอก
โอ้ๆแม่นๆก็บ้านเดียวกันเนาะ
ไปเอานำตลอด
อืมโดยๆอะขอบใจเด้อ
ตอนช่วงวังเดือนก่อนบ่สี่หาเดือนก่อนบ่เตียงสั่งสิบห้าสิบหกล้านเลยนะคะ
แม่นๆที่ว่าไปแจกโรงทานอยู่วัดบ้านนั่น
แจกบ่ทันมันไปค่ำก่อน
แจกแจกไอ้โรงทานอยู่บ้านซอกวางตอนนั้นน่ะ
บ่เตียงเอาเพิ่น เพิ่นเอาลายแน่ตอนนะฮะ
โดย
สิบห้าสิบหกล้าน
อื ม
สาวบุญเมื่อกี้เอาในสี่ล้านกิน
เออๆๆๆโดยอ่ะขอให้เฮงๆปังๆมันๆเด้อ
เดือนก่อน ได้ได้ขอบใจ
ถ้ามีหยังก็สิแวะมาสั่งเด้อ
แบบอยากได้ข่าวแบบได้ค่ะเฮาเฮ็ดให้เบิด
โอ
เราขัวหมี่ก็เอา
้ อืมๆแบบของมีก็ใส่กล่องใส่อิหยังบัดนี้
แม่นใส่กล่อง
อื
คันใส่ถุงยางเราบอกบ่เอาใส่กล่องมันงามเด้เฮาไปยาย
ม อ๋อๆแบบเราบ่ต้องไป ลงเฮ็ดเองเนาะเราบ่มีเวลาเนาะ
เฮ็ดเองเฮ็ดใหม่ๆเลย
อื
ตอนเช้าโลด
ม อืมๆอาถ้ามีสิติดมาแวะหาเด้ออ่าขอบใจหลาย <laughs> เดี๋ยวเลาะตลาดก่อนบัดนี้ <laughs> อ่ะโดยพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งซี้แหละบ้านเมืองเราพี่น้องเอ้ยลางคนก็ขอทานผู้รวยก็รวยผู้ทุกข์ก็ทุกข์ผู้ลางคนก็เราสิเอาเงินให้บัดปบเราถามบ้านถามเมืองก็ได้เนาะมื้อนี้ก็สิเลาะไปทั่วๆพี่มาขายผักขายหญ้ามื้อนี้ก็เราซื้อเอาปลาเผามากินโอ้โหโถ่อืมซื้อกินสดเลยแหละเพื่อเมื่อเพื่อสิเฮ็ดสิปิ้งอีป๊าผักหญ้าขายบุญพี่น้องเอ้ยซี้นหมูเราบ่ได้ซื้อหยังดอกสะบุญซื้อปลาเผาแล้วมื้อนี้อืมโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเลาะไปบ้านเมืองเราอะสิเมื่อแหละเราก็ได้บัดนี้พอเลาะส่ำนี้แล้วไปเบิ่งกุ้งก่อนว่าแม่นี่ได้กินอันปลาเผาแล้วซื้อได้ซื้อปลาโตบักใหญ่
ใจ
<laughs> โอ้มีแต่แม่ค้างามๆเนาะโอ้ยโดยมื้อหน้าเด้อซื้อแบบบ่ได้ปิ้งอะนะเพิ่นปิ้งให้แหละโดยอะเลาะไปก่อนพี่น้องโอ้ไก่เป็นโตซื้ออันเป็นเฮ็ดไปเลาะหาทางโชคชัยก่อนเฮ็ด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 พี่น้องอ่ะหาสิเลาะเมื่อก่อนบัดนี้ซื้อปลาเผาเลย <laughs> ซี้นงามๆพี่น้องเอ้ยพุ่นนะโดยโดยเบิ่งมาเบิ่งกุ้งแล้วก่อนเอออีโลเท่าใดกุ้งอันนี้แสนห้าอืมอย่างนั้นซื้อมาให้โชคชัยก่ะเอาให้เฮาแหน่โลหนึ่งตัวนี้ซื้อมาให้โชคชัยกินประมาณได้สองมื้อแสนห้าคันถ้าเป็นเงินบาทก็สิตกอยู่ประมาณเท่าใดก
สอ็งร้อยปลายหน่อยหนึง
สองร้อยกว่าเนาะเอาตัวงามๆนี่เด้อแม่ค้า
สองร้อยเก้า
แม่ลูกชายลูกชายก็แต่บ่เคยกิน
เยี่ยมันบ่มีใจใหญ่เลยค่ะ
เออลูกชายบ่บ่มักกินกุ้งบัดเซาไข้ก็อยากกินกุ้งว่าซั้นอ่ะเอาโลหนึ่งอืม กิโลหนึ่ง <laughs> โดยโดยอ่ะเดี๋ยวสิจกเงินให้เพิ่นก่อนบัดนี้จ่ายเงินให้เพิ่นก่อนบัดนี้ โลหนึ่งแสนห้าเพิ่นว่าเนาะบ่มีผู้จับกล้องให้ อืม สิมาย่างให้ทางลูกชาย โดยขอบใจขอบใจหลายๆอ่ะสิเมื่ออ่ะซื้อกุ้งเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็สิเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะตะเวนค่อยค่ำลงแลงแล้วก็ ก็ลองซื้อกินกุ้งเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ อันใดก็สิเมื่อซะก่อนบัดนี้ ตะเวนค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะกลับแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สบุญกับฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่เด้อเนาะพ้อกันในคลิปหน้าขอบคุญขอบคุณ ไปทางผู้ใหญ่ใจดีทุก เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลัง กำลังใจสบุญมาโดยตลอดเนาะวันนี้เฮาก็สิกลับพี่น้องเอ้ย เอ้ยมื้อนี้มาเว้นแน่พ้อจั่งใดก็พ้อกันในคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี ทุกคน ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่สำบายดี